ไฟเขียวแล้วแจกเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 2สำหรับผู้สูงวัยอายุ 60 ปีขึ้นไปได้ใช้เงินก่อนตรุษจีนนี้แน่นอน ก็สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้ก็นำความ ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับการแจกเงิน นะครับสำหรับในเฟสที่2นะครับหลังจากการประชุมของคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจประชุมเสร็จสิ้นแล้ว และก็รัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงการคลังนะครับนายพิชัยชุณหวชิระ และพร้อมกับรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์รายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมในวันนี้ ความชัดเจนในเรื่องของการแจกเงินหมื่นเคาะแล้วเรียบร้อยนะครับกลุ่มคนที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทในรอบที่ 2 หรือเฟสที่ 2 นี้ก็คือ ผู้สูงวัยที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ตอนแรกก็ลุ้นว่าจะเริ่มตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปหรือไม่สรุปแล้วนะครับก็คือตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป และต้องเป็นผู้ที่ได้ลงทะเบียนไว้กับแอปทางรัฐไว้แล้วเท่านั้น ผู้สูงวัยที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับแอพทางรัฐจะไม่มีสิทธิ์รับเงินในรอบนี้นะครับ และผู้สูงวัยที่เคยได้รับเงินหมื่นไปแล้วจากเฟสที่ 1 ก็จะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทในรอบนี้ด้วยเช่นกันเนื่องจากได้รับไปแล้วจะไม่มีการแจกซ้ำซ้อนกันอีก การแจกเงินในเฟสนี้รัฐมนตรีแจ้งว่า ก็จะจ่ายเป็นเงินสดเหมือนกับโครงการที่ 1 หรือเฟสที่ 1 ที่แจกไปแล้วและมีความชัดเจนว่าจะเริ่มจ่ายให้ได้ทันก่อนตรุษจีนปี 68 ก็คือถ้าเป็นตรุษจีนปี 68 ก็ตรงกับวันที่ 29 มกราคม 2568 ก็แสดงว่าในเฟสที่ 2 นี้จะเร่งแจกเงินก่อนปีใหม่ หรือหลังปีใหม่นี่แหละครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีประมาณ 4 ล้านคน ก็ตรงกับที่รัฐบาลตั้งงบเอาไว้ราวๆ 40,000 ล้านบาท นอกจากนี้ผู้สูงอายุที่จะได้เงิน 10,000 บาทในครั้งนี้ต้องผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ซะก่อนนะครับและต้องไม่มีเงินเดือนเกิน 70,000 บาทและไม่มีเงินในบัญชีเกินเกณฑ์ตามที่กำหนดเอาไว้ ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ในส่วนนี้รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ภายหลัง ส่วนกลุ่มของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะเร่งดำเนินการให้ได้ลงทะเบียนในเร็วๆนี้ และก็กลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วก็น่าจะมีการพิจารณาเป็นเฟสที่ 3 ในปีหน้าโน่นนะครับยังไงยังไงก็ติดตามความคืบหน้าและความชัดเจนอีกครั้งในเร็วๆนี้ สำหรับคลิปนี้ก็นำความคืบหน้าล่าสุดของล่าสุดสดๆร้อนๆมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ